สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Doctei Channel นะครับ ผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่าง หรือว่าหมอเต้ยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับพี่หมอจะมานำเสนอแนวคิดที่ได้จากการ อ่านหนังสือที่พี่หมอเพิ่งอ่านไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อหนังสือว่าสู้ดิวะนะครับ เขียนโดยนายแพทย์กฤตไทธนสมบัติกุลนะครับ เล่มนี้เนี่ยเกี่ยวกับบทเรียนล้ำค่าเลยนะครับของการใช้ชีวิตของคุณหมอนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยแม้ว่าจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเราอาชีพเดียวกันเนาะเราก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันอาจจะคล้ายๆกันก็ได้ก็อยากจะให้ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ ถ้ามีเวลานะครับพอเราได้อ่านเนี่ยเราจะเห็นว่าน้องหมอเนี่ยเป็นคนที่มีทัศนคติที่ค่อนข้างสตรองแล้วก็เรียบง่ายนะครับ แม้กระทั่งในช่วงที่ชีวิตของตัวเองเนี่ยยากลำบากนะครับ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับก็คือมะเร็งปอดเนี่ยได้กินไปทุกส่วนในร่างกายแล้วนะครับ เป็นระยะลุกลามแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับวัยหนุ่มที่กำลังหนุ่มยังแน่นนะครับ แล้วก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในทุกๆอย่างเลยนะครับกำลังจะสร้างอนาคตนะครับ แต่พอเรื่องที่ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ทัศนคติแล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิตของคุณหมอเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ของการเป็นแพทย์นะครับ เราก็จะคุ้นเคยกับการที่เห็นคนเกิดแก่เจ็บตายกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่างานของเราเองเนี่ยเราต้องรักษาคนป่วยแหละ เราจะเห็นหมดเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมาด้วยความหวังความศรัทธา ความรักความผูกพันในครอบครัว การสูญเสียก็เกิดขึ้นนะครับ พอมันเป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ยเราสามารถ handle ได้อย่างมีสติ เพราะว่า เราเรียกได้ว่ามันเป็นหน้าที่ในการที่เราจะต้องรักษาผู้ป่วยให้ดีที่สุดนะครับ แต่ในกรณีของคุณหมอกฤตไทเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ พี่หมอได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ได้รู้สึกว่า ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราก็คงจะรับมือกับมันลำบากเหมือนกันเนาะสำหรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บถึงผมจะแบบอายุเยอะกว่าน้องเขานะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่เราควรจะต้องตระหนักไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ในฐานะที่เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะพอถึงจุดนั้นเนี่ยความคิดที่แบบเป็นหมอเวลาเรามองเรื่องของเกิดแก่เจ็บตายของคนอื่นเนี่ยเราอาจจะมองได้แบบ professional มากเลย แต่พอมันเกิดขึ้นกับเราเอง หรือแม้กระทั่งแบบคนใกล้ตัวของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถรับมือมันได้ดีเท่ากับคุณหมอเขาเลย ในฐานะของมนุษย์เนี่ยแน่นอนแหละทุกคนกลัวความตายนะครับ เรากลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา มันจะมีอะไรหลังจากนั้นหรือเปล่านะครับ บวกกับความกังวลด้วยสำหรับคนที่ยังอยู่ข้างหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูกเอ่ยนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาจะอยู่ยังไง เขาจะคิดถึงเราไหม เขาจะเป็นทุกข์อย่างไรหรือเปล่า ว่าสังคมทำให้เราลืมที่เราจะต้องมาตระหนักความคิดตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่เกิดในยุค 5G นะฮะ เราพยายามที่จะแบบว่าดิ้นรนแล้วก็ใช้ชีวิตไปให้ถึงจุดสูงสุดของชีวิต ก็คือความมั่งคั่ง ความเจริญ ความร่ำรวย เงินทองนะครับ เราคิดว่าเรามีเวลาเท่ากัน เรามีเวลาไม่สิ้นสุด ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ เวลาของเรามีจำกัด และมันก็ไม่เท่ากันด้วยนะฮะ เวลาเราพยายามที่จะดิ้นรนไปถึงสิ่งที่เรียกว่าจุดสูงสุดที่สังคมยอมรับ แล้วก็ปลูกฝังเราเนี่ย มันทำให้เราลืมคิดไปว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องเตรียมการในเรื่องของจิตวิญญาณและความคิดของเราด้วยนะฮะสักวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการจากลาไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือว่าจากตายนะครับ ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Good Doctor นะครับเวอร์ชันฝรั่งเนาะ มันจะมีคำพูดพูดหนึ่งที่นักแสดงเขาพูดออกมาแล้วมันแบบ มันโดนใจเรามาก มันสะเทือนใจเรามากเลย นะครับ ก็คือเขาพูดว่า "It is very hard to lose people you thought would never leave, but you will be okay because you have no choice." ก็คือในตอนนั้นเนี่ยมันสะเทือนใจเราด้วยตรงที่ว่าเราก็ มีความผิดหวัง แม้ว่ามันจะเป็นการจากเป็นนะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องของความผูกพัน มีเรื่องของระยะเวลาความสุขที่ผ่านกันมาเนาะ แล้วภายในเสี้ยววินาทีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันกลับกลายเป็น เหมือนเราต้องจากกันจริงๆ เหมือนเราตายจากกันไปละ ไม่ว่าจะเป็นเขาตายจากเรา หรือเหมือนเป็นเราตายจากเขา เพราะว่าจากทุกอย่างที่มันเหมือนเป็นสีสันในชีวิต มีความสนุก มีความ happy เนี่ย จู่ๆฉับพลันเนี่ยมันกลายเป็นวงกลมสีดำ ที่มีแต่ความเงียบ ตรงนี้เนี่ยผมเลยเริ่มรู้สึกว่า คำพูดนี้มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมาได้ เพราะว่าคำพูดที่บอกว่า because you have no choice but you will be okay คือคนเราเนี่ยมันไม่มี choice ละ มันอาจจะมี choice อยู่ 1 หรือ 2 choice หลังจากที่เรามีการสูญเสีย มีการเศร้าเกิดขึ้นมา เราจะเหลือ choice อยู่แค่2 choice ว่าเราจะปล่อยให้ตัวเองแย่ลงไป หรือเราจะทำให้ตัวเองดีขึ้น ให้เวลามันเยียวยาเราแล้วเราดีขึ้นนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะทำให้ตัวเองดีขึ้นได้ ตอนแรกเราอาจจะมองไม่เห็นเลยว่า เราจะดีขึ้นได้อย่างไง เพราะว่าทุกอย่างมันดำไปหมด มันมืดไปหมด มันเงียบไปหมด แต่พอเวลาผ่านไปวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ความสุข ความ happy มันจะค่อยๆกลับมา เพราะว่าอะไร มันเป็นธรรมชาติของคนเรา พอเรามองไปรอบตัว คนที่ยังหลงเหลืออยู่ในชีวิตเราเนี่ยนะครับ คือสิ่งสำคัญในชีวิตเราที่เรายังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายามทำตัวให้เรากลับมาเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็ happy เหมือนเดิมสำหรับคนที่ยังอยู่ตรงนี้ในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน ลูกของเรา เป็นต้นนะครับนี่คือกำลังใจสำคัญที่สุดท้ายแล้วอ่ะ you have no choice but you will be okay พอเรารู้แล้วนะครับว่าชีวิตของทุกคนเนี่ยมีเวลาจำกัด และทุกคนก็ไม่ได้เป็นอมตะที่จะมีเวลาไปหาชื่อเสียงเงินทองกันไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เราพึงพอใจ และบางครั้งเราไม่ทราบด้วยซ้ำครับว่าเพดานบนของความพึงพอใจของเราในสังคม 5G เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ทั้งที่ว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยชื่อเสียงเงินทองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรานำติดตัวไปไม่ได้เลย เมื่อเราต้องจากลาโลกนี้ไปนะฮะเวลาที่เรามีเนี่ยมันก็ไม่ได้มากพอที่เราจะไปทำหรือสามารถครอบครองทุกอย่างในโลกนี้ได้ ความสำคัญมันจึงอยู่ที่ว่า เวลาที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเราได้ใช้มันอย่างคุ้มค่า และมีความสุข มากแค่ไหน มีความสุขทุกวันหรือเปล่า ที่เรายังโชคดียังมีชีวิตอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลักการที่ พอผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ได้ reflect กับตัวเองเนี่ยผมจะพยายามมองชีวิตเหมือนน้ำในแก้วอยู่เสมอเลย หลายๆคนเนี่ยเวลาเขาได้รับ น้ำมานะครับในแก้วน้ำเนี่ยอาจจะมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับจะมีคนส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาก็จะมองว่าทำไมไม่ใส่น้ำมาเต็มแก้วมันยังขาดอยู่อีกตั้งครึ่งหนึ่งอันเนี้ยเหมือนกับการที่เรามองชีวิตเราว่าชีวิตฉันยังขาดอะไรอีกตั้งเยอะเนี่ย มันยังไม่เต็มสักทีอ่ะ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก็ทำให้ตัวเองไม่มีความสุข แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขากลับจะมองว่าอีกครึ่งแก้วเนี่ยมันคือน้ำมันคือสิ่งที่เขามีโชคดีจังเลยที่ ในครึ่งแก้วเนี่ยมันยังเป็นน้ำที่มีตรงนี้อยู่มันเป็นความสุขที่เรามีอยู่ตรงนี้ในชีวิตของเราเราโชคดีขนาดไหนแล้วที่เรามีชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้แล้วเราก็ยังมีสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตมากมายถึงขนาดนี้สิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกพอใจ แล้วก็ไม่ดิ้นรนแล้วก็ไม่เปรียบเทียบนะครับพอเราเกิดความสงบแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถค้นพบความสุขอย่างแท้จริงในชีวิตแล้วก็เมื่อเวลาสุดท้ายของเรามาถึงเนี่ยไม่ว่ามันจะสั้นหรือเร็ว หรือช้ายังไงก็ตามนะครับแต่ว่า เมื่อเราได้ใช้ชีวิตให้อย่างคุ้มค่ามาแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้สึกเสียดายหรือรู้สึกกังวลอะไรเลยที่เรา ไม่ได้แก้ไขหรือทำอะไรให้ดีกว่านี้ฝากไว้นะครับจงใช้ชีวิตให้เหมือนทุกวันเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของเราครับสวนสนุกจะปิดเมื่อไหร่กับสวนสนุกเปิดถึงเมื่อไหร่นะครับสองประโยคนี้ ให้ความหมายที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ความรู้สึกนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับแบบแรกเนี่ยจะค่อนข้างกลางๆจนถึงแนวลบนะครับเพราะว่าจะเป็นการมองแค่ว่ามีเปิดก็ต้องมีปิดโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าในช่วงที่เราอยู่ข้างในสวนสนุกนั้นน่ะความรู้สึกของเราจะเป็นแบบไหนนะครับแต่การพูดที่ว่าสวนสนุกเปิดถึงกี่โมงอันนี้แสดงว่าคนพูดเนี่ยมีความ enjoy ในการที่เราเล่นสนุกอยู่ในสวนสนุกแล้วเขาก็ต้องการทราบว่าความสนุกของเขาเนี่ยมันจะยาวนานจนถึงเมื่อไหร่นะครับเป็นการที่บ่งบอกว่าการที่เรามองชีวิตแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยที่เรา happy แล้วก็ enjoy กับการใช้ชีวิตมีความสนุกมากทุกวันเลยชีวิตที่มีความสุขมีความหมายและคุ้มค่าเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมองว่ามันคือชีวิตที่มั่งคั่งชีวิตที่สำเร็จเฟื่องฟู มีความร่ำรวยมีชื่อเสียงเงินทองถูกไหมครับแต่ก็จะมีบางคนที่มองว่าชีวิตที่มีความสุขมีความสงบ มีความเรียบง่ายต่างหากล่ะที่มันเป็นความสุขที่แท้จริงเพราะชีวิตแบบนี้ไม่ต้องดิ้นรนแล้วก็ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร แล้วก็เป็นชีวิตที่ค้นพบความสุขที่ตัวเองพึงพอใจอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปดิ้นรนหรือทำอะไรที่รู้สึกว่าวันนี้เรายังไม่มีความสุขสักทีเราต้องไปหามาให้ได้เราต้องไปหามาอีก หลายคนก็จะบอกว่าก็คงจะมีแค่คนรวยเท่านั้นแหละที่จะพูดแบบนี้ได้เพราะว่าคนรวยอ่ะมีทุกอย่างแล้ว ดังนั้นคนรวยก็ไม่ได้ต้องการอะไรอีก หรือเปรียบเทียบก็คือมีคำพูดในหนังที่เคยบอกว่า ก็คงจะมีแค่พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละที่สอนให้คนอื่นรู้จักพอได้ เพราะว่าพระองค์ก็เคยเป็นเจ้าชายมาก่อน ซึ่งจริงๆแล้วผมถามเลยนะครับว่าเราเคยเห็นคนรวยๆที่เขามีเงินมีทองเนี่ยแต่สุดท้ายชีวิตเขาไม่มีความสุขอ่ะเราเคยเห็นใช่ไหมครับแสดงว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ แก้วแหวนเงินทองเลยนะฮะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะเอาติดตัวไปได้แม้แต่อย่างเดียวเลย ความสุขที่เรามีในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตต่างหากล่ะที่เราจะได้รู้สึกว่าเรา enjoy กับมันแล้วเรารู้สึกทุกๆวันว่ามันคุ้มค่าเรารู้สึกโชคดีจังเลยที่เราได้ตื่นมาแล้วมีชีวิตอีกวันหนึ่งมันเป็นของขวัญเป็นกำไรที่มันมีมาทุกวันนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่ามันมากหรือน้อยกว่าคนอื่นเราพอใจแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วทำไมเราถึงยังตายไม่ได้อะไรเป็นเหตุผลที่เราจะต้องดิ้นรนเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับในชีวิตที่มันแสนจะบอบบางแล้วเราก็ไม่สามารถจะควบคุมอะไรหลายๆอย่างได้ในชีวิตที่หลายๆครั้งเนี่ย ความพยายามของเราเนี่ยมันกลับตอบแทนเราด้วยความผิดหวังจนเราเกิดคำพูดวนๆในหัว สู้กันสองฝั่งว่าสู้ดิวะ เหมือนชื่อหนังสือเล่มนี้นะครับ สู้ดิวะ กับคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือจะสู้ไปทำไมวะ อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายๆมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราต้องสู้กับอะไร บางอย่างเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราเกิดความท้อแท้เกิดความสิ้นหวังแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่เราจะต้องหาเหตุผลให้กับตัวเองให้ได้ว่าทำไมเราจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อ ทำไมเราจำเป็นที่จะต้องสู้ต่อไปอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยที่ทุกคนจะต้องค้นหาให้ได้นะครับขออนุญาตอ่านข้อความในหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งผมชอบมากเลย ชีวิตไม่แน่นอนสุดท้ายเราทุกคนจะต้องตายจงอยู่กับปัจจุบันใช้แต่ละวันให้เหมือนวันสุดท้ายถ้ามีอะไรทำเพื่อคนอื่นได้ก็แบ่งปันความโชคดีให้เขาบ้าง และไม่ว่าชีวิตจะเลวร้ายแค่ไหนอย่าหมดหวังกับชีวิต มันเป็นข้อความที่ เรียกได้ว่าลึกซึ้งเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในแก่นของชีวิตแล้วเนี่ย เราจะไม่ดิ้นรนอะไรมากมายเลยแต่เราจะทำทุกวันของเราเนี่ย ให้มันมีคุณค่าเราจะเลือกมองสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยฮะเป็นของขวัญนะครับแทนที่จะมองเหมือนเป็นสิ่งที่ขาดหายไปแต่เรากลับจะมองว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราช่างโชคดีจังเลย แล้วเราก็จะปล่อยวางอดีตนะครับจะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับวันนี้วินาทีนี้เลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วช่างมันมันเกิดขึ้นแล้วเราต้องยอมรับแล้วก็เดินหน้าไปกับมันในสังคมยุค 5G ที่บีบให้ทุกคนเนี่ยต้องขยันทำงานแล้วก็ดิ้นรนนะครับไม่งั้นก็ไม่รอดเนาะในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเราจะแสวงหาความสุขที่พอเพียงได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับ เพราะว่า พอเราต้อง ดิ้นรนเพื่อมีรายได้เนี่ยเราจะหาคุณค่าของการใช้ชีวิตที่แท้จริงได้อย่างไรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบว่าเราต้องทำงานเนี่ยมันก็ต้องเป็นงานที่เราอยากจะทำไปตลอดชีวิต หรืองานที่เราอยากจะทำไปจนตายเลยนะฮะ ก็ จะมีหลักการของอิคิไกนะครับ ซึ่งมันจะมีหลักการอยู่ประมาณ 4 อย่างว่าเป็นงานที่เราอยากจะทำไปตลอดชีวิตเลย ก็คือ 1 เป็นสิ่งที่เราชอบ 2 เป็นสิ่งที่เราถนัด นะครับ 3 เป็นสิ่งที่สร้างรายได้มั่นคงให้กับเรา 4 สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะครับ ถ้างานอะไรก็ตาม หรือการใช้ชีวิตแบบไหนก็ตามเนี่ยตอบโจทย์ทั้ง 4 อย่างแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เรา enjoy ในการกระทำ ในการทำภารกิจนั้นๆ ไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นต่อให้เราทราบว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราละที่เราจะต้องตายละนะครับ แต่ถ้าเรายังมีหลักการทำงานแบบอิคิไกอยู่เนี่ยเราก็ยังคงมีความสุขที่จะต้องออกไปทำงานในวันสุดท้ายยังดีกว่าที่เราจะนอนหมดอาลัยตายอยากอยู่ที่บ้าน ลองเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเราให้เหมือนกับการเล่นเกมดูนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมเนาะ เรารู้ใช่ไหมครับว่าเราอยากจะเล่นเกมให้จบ เพื่อที่เราจะได้เห็นฉากจบที่มันเป็น happy ending เนาะมันก็เหมือนกับหลายๆคนพยายามที่จะเร่งรีบในชีวิตดิ้นรนให้ตัวเองไปถึงจุดที่สำเร็จเร็วๆ ได้ชื่อเสียงเงินทองได้ความมั่งคั่งมาเร็วๆ จนกระทั่งลืมไปนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่เราเล่นเกมเนี่ยความสุขมันได้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเล่นตะลุยด่านแต่ละด่านไปละ ความท้าทายต่างๆที่มันเกิดขึ้น ถ้าเรา enjoy กับมันเนี่ยเราก็จะสนุกแล้วก็เล่นไปได้เรื่อยๆ ถูกไหมครับ การใช้ชีวิตก็เหมือนกัน เราควรจะมีความสุขตั้งแต่วันนี้เลย ในทุกวันที่มันเข้ามาในชีวิตสิ่งต่างๆ ปัญหาหรือว่าความสุขที่เข้ามาเนี่ยเรารับเข้ามาเต็มๆ แล้วก็ enjoy เข้าไว้ หลายคนอาจจะเคยเล่นเกมมาริโอเนาะยกตัวอย่าง เรารู้อยู่แล้วว่าฉากจบเนี่ยก็คือมาริโอไปช่วยเจ้าหญิงได้จากเจ้ามังกรแล้วก็แต่งงานกันนะครับ เกมก็จบไปนะครับ แต่สาเหตุที่เกมมาริโอเนี่ยสามารถครองใจคนได้ทั้งโลกเนี่ยเชื่อไหมครับ มันก็เกิดจากการที่แต่ละด่านเนี่ยมันมีความสนุก มันมีความไม่ซ้ำแบบเลยทำให้หลายๆคนก็ติดใจแล้วก็เล่นเกมนี้มาเรื่อยๆ ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเรามองว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรามันคือความสุข เราจะทำทุกวันให้มันดีที่สุด แล้วก็ happy enjoy กับมัน การใช้ชีวิตแบบเรามองว่า 1 วันคือจุด 1 จุดในชีวิต แล้วเราทำจุดจุดนี้ให้มันดีที่สุด ให้มันสว่างที่สุดนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งเราก็ทำอีกจุดหนึ่งให้ดีเหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจุดเหล่านี้เนี่ย ก็จะมาเรียงตัวเป็นเส้นเป็นรูปร่างของเราขึ้นมาเอง เส้นหรือรูปร่างของเราเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปเหมือนเส้นหรือรูปร่างของคนอื่น ที่เขาสำเร็จมากกว่าหรือน้อยกว่า รวยมากกว่าหรือน้อยกว่า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ตราบใดก็ตามที่ในรูปที่มันเป็น pattern ของเราเนี่ยเรา happy กับมันเนี่ยก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอกฤตไทนะครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ซึ่งให้แง่คิดที่ดีและอบอุ่นมากๆนะครับ ผมในฐานะเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับก็มีความคิดที่มันจะค่อนข้างกระจัดกระจายก่อนที่จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับในเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความตายเนาะแต่พอเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยความคิดที่กระจัดกระจายเนี่ยก็ได้ตกตะกอนแล้วก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับก็รู้นะครับว่าเราแต่ละคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้และพัฒนาความพร้อมของตัวเองในเรื่องของความคิดแล้วก็จิตวิญญาณมากขึ้นนะครับเมื่อถึงวันสุดท้ายของความสุขในชีวิตของเราเนี่ยเราพร้อมที่จะก้าวเข้าไปสู่ปริศนาที่รอเราอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าสุดท้ายนี้ก็จะจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกับผมหมอเต้ยใหม่ใน EP หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ